จังหวัดเชียงรายค่ะ เทศบาลนครเชียงรายพร้อมเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬา นักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือก ระดับภาคเหนือครั้งที่ 38 นครเชียงรายเกมค่ะ ที่ศูนย์ประชุมนครเชียงราย ตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย นายวันชัยทรงสุทธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงราย หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงถึงความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือก ระดับภาคเหนือครั้งที่ 38 นครเชียงรายเกม ระหว่างวันที่ 4 ถึง 13 มิถุนายน 2567 ค่ะ ซึ่งใช้สนามการแข่งขันภายในจังหวัดเชียงรายทั้งหมด โดยมีนักกีฬาผู้ควบคุมทีมและผู้ปกครองในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 17 จังหวัดภาคเหนือ เดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายเป็นจำนวนมาก เดินทางมาเข้าร่วมการแข่งขัน จะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่เพิ่มขึ้น โดยจะมีการแข่งขันกีฬาชิงชัยทั้งหมด 11 ชนิดกีฬาค่ะ ประกอบด้วยกีฬา ฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลชายหาด เซปักตะกร้อ เปตอง เปตองชูตติ้ง แบดมินตัน เทเบิลเทนนิส หมากฮอส และหมากรุกค่ะ
ด้านนางรัตนาจงสุธานามณีนะครับที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยนายกสมาคมกีฬาแห่งเชียงรายแห่งจังหวัดเชียงรายได้กล่าวนะครับว่าสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงรายครับได้มีการขับเคลื่อนให้เชียงรายเป็นเมืองแห่งกีฬาการจัดนครเชียงรายเกมนะครับจะเป็นการหล่อหลอมเด็กและเยาวชนสู่เป้าหมายอนาคตที่ดีมีอาชีพที่มั่นคงสมกับคำว่านครเชียงรายนครแห่งความสุขทั้งนี้ทางสมาคมกีฬานะครับได้ย้ำคณะกรรมการที่จะเข้าทำการตัดสินแต่ละชนิดกีฬาสร้างมาตรฐานในการแข่งขันและให้การแข่งขันออกมายุติธรรมครับ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ